เที่ยวเลย
ใครเพิ่มไหมเพิ่มไหม มีอยู่เยอะเลย ได้ เดี๋ยวตอนที่รถ
มองไปตรงซุ้มประตูนะฮะปลายยอดฉัตร
จากอันนี้ถ้าเจ้าคุณนะครับถ้าเจ้าวาด
ใครเข้า
เดี๋ยวขอเชิญตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราให้การที่เด็ดขาดสร้างพร้อมอาคาร แต่ที่สำคัญก็คือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ออกแบบโดยอาจารย์เสนออินเดชเป็นท่านเป็นศิลปินแห่งชาติอาจารย์ที่กรมศิลป์ ท่านออกแบบให้ ท่านลองไปดู อันนี้เป็น ผงอันนี้นะครับ จริงๆแล้ว ตอนนั้นคือใช้เชิญ อันนี้ครับช่อฟ้า สมเด็จพระเทพเสด็จ ขอเราก็
มันเหมือนกันมันก็แตกต่าง แต่สิ่งหนึ่งที่หน้าต่างยังลวดลายยังคงไม่เสร็จอาจารย์คงไม่แกะสลักองค์ต้องใส่ลวดลายเข้าไปอันนี้คือเศษไม้เสาที่อยู่ข้างในโบสถ์องค์เดิมที่เราทุบมาเรามาทุกอย่างมารีโนเวทใหม่หมด นะครับ โลกุตระตรงนู้นเนี่ยความว่างเปล่า ที่เราเดินเข้ามามันเป็นความว่างหมด นี่ก็คือชั้นพรมที่พรมลายรอบองค์เชิญใกล้ๆอยู่ใกล้ๆไม่เข้าเลย ถ้าใครโยนเข้า บัวแรกในทุกมือมาทุกอย่างจิตอธิษฐานทุกอย่างเราดีหมด แต่เราต้องเหยียบปีเกิดเรานะฮะต้องเหยียบปีเกิด เหยียบปีเกิดกัน
บ่อน้ำของวัดแล้วมั้งนะ
มีเหยียบปีเกิดเราเผาไม่ได้เผาเฉพาะคนบ้านร่องขุ่นเท่านั้นที่เป็นศรัทธาอยู่ที่นี่มีบ้านอยู่ที่นี่ เราไม่รับจ้างเผาโดยเด็ดขาด และทุกอย่างฟรีหมดนะฮะ อยู่ที่นี่ คนบ้านนี้เป็นเผย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วอาจารย์เริ่มกลับมาเป็นพวกเราแล้ว
หนึ่งสองสามราตรีสวัสดิ์
ดำแล้วก็ได้ฉากดำมันจะหายไป ไม่เห็นคนเลย
เออ มาเดี๋ยวพ่อจะได้ป้อนให้เอาวางช้อนลงมา ปล่อยสิ อ้าปากค่ะ
นี้เราจะไปเที่ยวหอนาฬิกานะคะ ชื่อนะคะของเชียงรายถามว่า หอนาฬิกาของจังหวัดเชียงราย
Professor Mohan, one more group picture before.
ระวังลูกจอนะ
มีทานให้เรานะครับตอนนี้วันนี้มีเทศกาลของ
ในหลวงอ่ะ
ค่าน้ำมันสำหรับพระเจ้าอยู่หัวพอดีนะครับเขาก็จะนำเราไปชมมา15 นาที แล้วก็ถึงจะไปกินที่ตอนกินนี่เป็นสเต็กนะครับ สเต็กใครไม่กินเนื้อบ้าง โอ้เยอะเลย มันมีครับคือเนื่องจากว่าร้านเขามันไม่ใหญ่มากเขาเลยจำกัด ให้เนื้อ10ที่หมู15แล้วปลาอีก15เดี๋ยวไปตกลงกันเองนะครับไปเป่าสุดกันเองเนาะครับ
ปลา แล้วก็วันนี้มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นจัดงานเทศกาลชนเผ่า มันก็จะมีเหมือนเป็นซุ้มๆขายของ
มีชนเผ่า
อ๋อดีมากเลย
ชนเผ่าหรือของกินชนเผ่าแถวๆนั้นเนี้ยค่ะ
ซึ่งตรงนี้ professor จะไปร่วมกับเราตรงนี้พอดีครับ ครับ professor เขาจะตามไป เราเอาไม่ชอบ
Good morning ยิ้มค่ะ
โอ้ยหนูต้องดำแน่ๆ แม่นแม่นต้องโชว์ไหมสูตรนี้ออกมาเป็นแบบนี้สูตรนี้ สี่อย่างค่ะมีแฝด เลยนะแฝดเลยนะ เก้า เออมีแฝดเลยนะ
ค่ะ ทำด้วยอะไรคะข้าวปลูกงา
เป็นงาเม็ดเล็ก
เป็นงาชนิดหนึ่งเม็ดเล็กๆนะคะ
ของคนล้านนาครับ
งามอสใช่คุณพี่เสื้อดำสวยทั้งสวยทั้งเก่งด้วยนะคะ โอ้ย รู้อีกต่างหากนะคะว่าเขาชื่องามอน นะคะ โหอัจฉริยะจริงๆนะคะอัจฉริยะจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอจบรายการนี้แล้วขอถ่ายรูปไปที่ระลึกนะคะ จริงๆแล้วนะคะคุณพี่พูดถูกค่ะที่นี่เราเรียกว่างามอนนะคะแต่ถ้าชื่อจริงๆเขาก็คืองาขี้มอน
ผมกำลังจะออกไปอ่ะ
แล้ว
อ๋อครับ